ในโลกอนิเมะเนี่ยนะครับมันจะมีตัวละครชนิดหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเท่ซะเหลือเกินเป็นตัวละครที่เท่มากครับนั่นก็คือตัวละครสายนักสืบนั่นเองพวกนักสืบที่คอยสืบสวนไขคดีเรื่องลึกลับต่างๆเนี่ยมันดูเท่ใช่ไหมล่ะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับแล้วก็มาทำหัวข้อนี้นี่แหละแต่ว่าเป็นนักสืบสาวนะเป็นผู้หญิงแต่ก็เท่ได้เหมือนกันนะครับเอาเป็นเจ็ดตัวละครสาวยอดนักสืบครับที่คอยไขคดีเรื่องลึกลับต่างๆในโลกอนิเมะซึ่งจะมีใครจากเรื่องอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็ไปรอรับชมกันเถอะนะครับคือวันนี้แก้ตัวนิดนึงนะครับว่าเสียงอาจจะออกเหนื่อยๆนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้หมดพลังงานมากซึ่งเติมพลังงานให้กันได้ง่ายๆนั่นก็คือการกดไลค์นั่นเองครับไม่มีการสนับสนุนทางอื่นแล้วครับช่องนี้บ่นมากเสียเวลาไปเริ่มที่คนแรกเลยดีกว่านะครับเป็นสุดยอดนักเรียนม.ปลายสายยอดนักสืบครับคิริกิริจากเรื่องแดงกะลองปะพาปริศนาโรงเรียนมรณะคือเรื่องแดงกะลองปะเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวในเรื่องลึกลับในโรงเรียนใช่ไหมล่ะของเหล่าอัจฉริยะทั้งหลายครับคือมันเป็นโรงเรียนที่รับเฉพาะคนที่มีความอัจฉริยภาพในทางของตัวเองเข้ามาเรียนครับแน่นอนว่าตามสไตล์เรื่องแนวๆนี้เลยนะครับก็เอาอัจฉริยะทั้งหลายเนี่ยมาฆ่ากันครับถ้าเกิดใครเนี่ยสามารถก่อเหตุฆ่าคนอื่นได้แล้วไม่มีใครจับได้เนี่ยก็จะได้กลายเป็นผู้ชนะของเกมครับได้รางวัลมากมายแถมได้กลายเป็นผู้รอดชีวิตด้วยซึ่งแน่นอนว่าเหล่าคนอื่นนะครับที่ไม่ได้เป็นคนก่อคดีเนี่ยเหล่าคนดีทั้งหลายก็ต้องทำหน้าที่เป็นนักสืบไม่ให้คนร้ายเนี่ยรอดไปได้ครับเพราะถ้าเกิดหาตัวไม่ได้เนี่ยก็จะแพ้เกมไปในเมื่อพล็อตมันมาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับทำให้เธอคนนี้เนี่ยไม่ได้เฉิดฉายนะครับคิริกิริหัวม่วงเพราะว่าเธอเนี่ยเกิดมาเพื่อเรื่องนี้เลยครับเป็นสุดยอดนักเรียนมปลายสายยอดนักสืบใช่ไหมล่ะคือจะเรียกว่า skill โกงก็ได้มีนักสืบมาอยู่ในเรื่องแนวเรื่องลึกลับเนี่ยจริงไหมพอมีใครฆ่าใครหรือมีคนตายขึ้นมาเนี่ยนะครับเธอคนนี้เนี่ยก็จะเป็นที่พึ่งเลยคอยช่วยเหลือพระเอกเนี่ยในการไขคดีได้อย่างดีถึงแม้พระเอกของเรื่องนี้นะครับจะไม่ได้มี skill ในด้านการไขคดีนะแต่ก็ได้เธอคนนี้เนี่ยแหละนะครับคอยช่วยเสมอเป็นคู่คิดไงครับน่ารักจริงไหมคือมันเหมาะสมกับคำว่าเป็นนางเอกมากที่สุดในเรื่องแล้วอะจริงไหมดีมากครับถึงแม้ภาคใหม่จะจากไปอย่างรวดเร็วแต่ก็สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้คือ นางเอกก็อย่างนี้เลยครับฆ่าไม่ตายเอาเรามาที่คนต่อมาดีกว่านะครับเมื่อกี้เป็นสุดยอดนักสืบที่อยู่ในรั้วโรงเรียนใช่ไหมแต่คนนี้เป็นสุดยอดนักสืบที่ไม่ยอมไปโรงเรียนครับอลิสจากเรื่องขบวนการนักสืบนี้คือเรื่องขบวนการนักสืบนี้นี่นะครับก็ตามชื่อเรื่องเลยเป็นขบวนการนักสืบที่มีสมาชิกในกลุ่มเนี่ยแต่ละคนล้วนแล้วแต่เป็นนี้กันมาทั้งนั้นครับมารวมตัวกันทำงานสืบสวนเรื่องราวแบบลับๆซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยแต่เดิมก็เป็นเด็กหนุ่มมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละไม่ได้มีความเป็นนี้อยู่ในตัวเลยสักนิดครับแต่ว่าจับพลัดจับผลูได้มาทำงานพิเศษอยู่ที่นี่ครับสุดท้ายก็ได้กลายมาเป็นผู้ช่วยของเธอคนนี้ครับอลิสจังเนี่ยสาวน้อยสุดยอดนักสืบครับสายโลลิที่เป็น NEET ไม่ยอมออกจากห้องเลยทำงานนักสืบก็ยังไม่ออกไปไหนด้วยนะอาศัย skill ในการใช้คอมพิวเตอร์ไงครับล้วงเข้าไปใช้กล้องวงจรปิดเนี่ยเพื่อสอดส่องในการไขคดีครับหรือว่าต้องการข้อมูลของบุคคลเนี่ยก็จะเข้าไปเช่นกันหาข้อมูลของบุคคลนั้นที่ต้องการมาจนได้คือเป็น skill ที่ดีมากครับใช้ได้เลยนะน้องคนนี้เป็นโลลิตัวเล็กแถมยังมากด้วยความสามารถเนี่ยดีที่สุดแล้วจริงไหมติดอยู่อย่างเดียวคือเป็น NEET นี่แหละแต่พอมีเหตุจำเป็นที่ต้องออกจากห้องทีไรนะครับก็ให้พระเอกนี่แหละครับที่คอยไปจัดการออกไปเจรจาทำงานต่างๆข้างนอกแทนเธอแต่บางครั้งนานๆทีเธอคนนี้ก็ออกไปเหมือนกันนะน่ารักมากนะดีมากชอบสาวไทยดีมากนะเก่งด้านเทคโนโลยีเนี่ย เอาละมาที่คนต่อมาดีกว่านะครับเมื่อกี้นี้สืบคดีด้วยกล้องวงจรปิดใช่ไหมคนนี้ครับสืบคดีจากกระดูกครับซากุระโกะซังจากเรื่องมีศพอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคุณซากุระโกะครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกเด็กหนุ่มมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาอีกแล้วที่ต้องไปเจอกับสาวที่ไม่ธรรมดาไปปิ๊งหญิงสาวที่อายุมากกว่าครับแล้วสาวคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆพาพระเอกไปเจอกับคดีต่างๆมากมายครับเธอคนนั้นก็คือซากุระโกะซังยอดนักสืบของเราเนี่ยแหละตามชื่อหัวข้อเลยเธอคนนี้เนี่ยเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่เลยนะมีคฤหาสน์เป็นของตัวเองคือดูสูงสักมากเลยแต่ว่าคุณหนูตระกูลใหญ่เนี่ยมันดันมีนิสัยประหลาดประหลาดอยู่ครับเพราะว่ามีความคลั่งไคล้ความรู้เกี่ยวกับพวกกระดงกระดูกอะไรพวกนี้มากชอบกระดูกมากก็ใช้ความสามารถเรื่องพวกนี้เลยนะครับในการไขคดีต่างๆที่ต้องเจอครับคือในกระดงกระดูกคนตายเนี่ยมันจะมีร่องรอยการถูกทำร้ายใช่ไหมล่ะก็จะสามารถเอาพวกนี้แหละมาเป็นเบาะแสครับในการสืบได้ส่วนพระเอกเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่เป็นวัตสันครับเป็นเบนั่นเองคอยช่วยเหลือเธอคนนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยยังไงนะกับสาวที่โตกว่าแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีคนรักหรือมีคู่มั่นอยู่แล้วด้วยยายเจเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับเพราะว่าเด็กหนุ่มในยุคสมัยมัธยมเนี่ยแค่ได้ตกหลุมรักก็มีความสุขแล้วจริงไหมถ้าได้ลงเอยกับเจนี่จริงๆคงงานหยาบมากเพราะว่ายายเจเนี่ยอาการหนักแล้วครับเรื่องความคลั่งไคล้ในกระดูกเนี่ยคือที่บ้านมันเก็บสะสมกระดูกไว้มากมายเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เลยกลัวว่าวันหนึ่งเจนี่จะเอาพระเอกไปดองน้ำส้มมาดิขนาดสมัยก่อนเลี้ยงสัตว์ไว้แล้วสัตว์ตายเอาสัตว์ไปสตาร์ฟได้อะหลอนนิดๆเหมือนกันนะยายเจเนี่ยเอาละมาที่คนต่อมาดีกว่านะครับพวกนักสืบสมัครเล่นเนี่ยหลบไปเลยครับอันนี้เป็นทำงานสืบสวนอย่างจริงจังมากดีกว่าน้องหัวเห็ดครับซึเรโมริอากาเนะจากเรื่องไซโคพาสถอดรหัสล่าคือเรื่องไซโคพาสเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวในโลกไซไฟในอนาคตนะครับที่ถูกปกครองด้วยระบบ เอ ไอ ครับที่จะจัดการการใช้ชีวิตของมนุษย์แทบทุกอย่างเลยมีการวัดค่าความอันตรายต่อสังคมครับมีการประมวลออกมาเป็นค่าอาชญากรรมออกมาเป็นตัวเลขครับถ้าเกิดใครมีตัวเลขเยอะเนี่ยก็จะตัดไฟแต่ต้นลมก่อนเลยก่อนที่คนนั้นจะมีโอกาสได้ไปก่อเหตุออกเผด็จการนิดๆเหมือนกันนะระบบเนี้ยต้องก่อเหตุก่อนมาถึงจะโดนอันนี้ดักก่อนเลยซึ่งน้องคนนี้เนี่ยนะครับหญิงสาวนางเอกที่แบบว่าโลกสวยเหลือเกินคือคนอื่นเนี่ยเจอเหตุการณ์อะไรเครียดๆเนี่ยตัวเลขต้องพุ่งสีต้องหมองแล้วแต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยด้วยความโลกสวยครับไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์หนักหนาสาหัสอะไรเท่าไหร่ก็ตามสีไม่เปลี่ยนเลยซึ่งเหมาะกับการทำงานที่หน่วยนี้มากครับเป็นหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับอาชญากรนี่แหละนะครับคล้ายๆกับตำรวจนะเป็นคนที่คอยจัดการเกี่ยวกับอาชญากรครับเป็นผู้สังเกตการณ์นะในเรื่องเรียกว่าอย่างนี้คอยคุมทีมหน่วยปฏิบัติการอีกทีที่พวกหน่วยปฏิบัติการเนี่ยจะเป็นคนที่สีเข้มจนเกินเยียวยาครับแต่ว่ามีความสามารถไงก็เลยสามารถเอามาใช้ทำงานได้อยู่คือสภาพของเธอคนนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่เลยอะเพราะว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นอาชญากรแฝงทั้งนั้นเลยพวกเลขสูงๆสีค้ำๆไม่บอกจริงๆนะนางเอกเนี่ยเพราะว่าตอนแรกที่เข้ามาทำงานเนี่ยนะครับตอนหนึ่งเลยเป็นแบบว่าคุณหนูไร้เดียงสาที่เพิ่งเรียนจบมาแถมยังโลกสวยด้วยแต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มเข้มไงครับอยู่ไปได้สักหนึ่งภาคสองภาคนี่ประสบการณ์เริ่มสูงเริ่มเข้มขึ้นมา เอาล่ะมาที่คนต่อมาเถอะนะครับเป็นสุดยอดนักสืบแถมยังโลลิอีกด้วยวิกตอริกะจากเรื่องโกซิกสาวน้อยยอดนักสืบครับเสียงเสริงไปหมดแล้วตอนนี้คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มชาวเอเชียเหมือนกับพวกเราทุกคนนี่แหละผมดำตาดำไงต้องย้ายไปเรียนต่อที่ชาติทางตะวันตกครับในช่วงยุคของสงครามพอไปแล้วเนี่ยก็กลายเป็นตัวประหลาดเลยไงครับเพราะว่าในยุคนั้นน่ะคนเอเชียที่อยู่ในตะวันตกเนี่ยมันหายากมากนะพระเอกนี่ก็เคว้งคว้างแล้วว้าเหวมากเลยแต่ว่าก็ได้มาเจอกับเธอคนนี้นี่แหละนะครับตามหัวข้อของเรายอดนักสืบสาวตัวน้อยครับคือเธอเนี่ยก็เป็นหญิงสาวโลลิตัวเล็กมากๆนะสูงแค่ร้อยสี่สิบนะครับตัวเล็กมากแถมยังแต่งชุดแนวโกธิกด้วยนะมันเพิ่มความน่ารักนะครับชอบ keep look เป็นเชอร์ล็อกโฮมคือคาบไปในปากไงดูเท่ไหมล่ะแต่ว่าความสามารถก็เยอะจริงๆเหมือนกับที่ keep look เป็นโฮมนะครับเพราะว่ามีความเป็นยอดนักสืบอยู่ในตัวครับมีงานที่ต้องคอยช่วยพี่ชายของเธออยู่เป็นประจำครับเพราะว่าพี่ชายของเธอเนี่ยทำงานอยู่ในกรมตำรวจครับแต่ว่าแม่งไขคดีอะไรเองไม่ได้เลยพอมีปัญหาอะไรก็ต้องมาวิกตอริก้าวิกตอริก้าอยู่อย่างเดียวเลยเหมือนสารวัตรเลสเต็ดป่ะแก้อะไรไม่ได้เลยนั่นแหละครับเธอคนนี้ก็เลยไปต้องเป็นที่พึ่งของตำรวจเลยไงครับในการไขคดีปริศนาต่างๆรวมถึงคดีที่เกิดขึ้นรอบๆตัวด้วยแน่นอนว่าคุณสมบัติหลักของยอดนักสืบเนี่ยต้องดึงดูดคดีเข้ามารอบๆตัวครับรวมถึงตัวของเธอเองเนี่ยก็เป็นปริศนาเหมือนกันนะต้องไขปริศนาของตัวเองด้วยเอาล่ะมาที่คนต่อมาดีกว่านะครับเป็นนักสืบสาวที่แต่งตัวเป็นผู้ชายครับนาโอโตะจากเรื่อง Persona โฟร์ The Animation ครับคือเรื่อง Persona โฟร์ นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวแนวลี้ลับนะสืบสวนคดีฆาตกรรมฆาตกรต่อเนื่องเหมือนกับทั่วๆไปแต่ว่ามีความพิเศษอยู่ที่ว่าตอนคนที่จะถูกฆ่าเนี่ยนะครับจะถูกส่งเข้าไปยังโลกแห่งโทรทัศน์ครับซึ่งพวกกลุ่มตัวเอกเนี่ยก็ต้องคอยช่วยเหลือครับหาทางช่วยคนที่เข้าไปติดอยู่ในโลกแห่งโทรทัศน์เนี่ยก่อนที่จะถูกจัดการแล้วก็ตามสืบหาว่าใครเนี่ยมันเป็นตัวร้ายเป็นฆาตกรแน่นอนว่าในแก๊งตัวเอกเนี่ยนะครับมันต้องมีตัวละครที่สำคัญที่สุดในเรื่องแนวฆาตกรรมนะครับนั่นก็คือยอดนักสืบเธอคนนี้นี่เองน้องหัวน้ำเงินที่แต่งชุดนักเรียนเป็นผู้ชายแต่ว่าภายในนะนี่เป็นหญิงสาวครับแถมยังน่ารักด้วยนะเหมาะกับเป็นนางเอกสุดๆแล้วจริงไหมคนนี้น่ารักดีคือแต่ละคร character แนวๆนี้มันดีเสมอนะครับที่เป็นตัวละครหญิงแล้วแต่งเป็นผู้ชายเนี่ยเคยทำคลิปด้วยนะหัวข้อนี้นะครับตัวละครหญิงที่แต่งเป็นผู้ชายเนี่ยลองย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับส่วนเธอคนนี้ก็เป็นยอดนักสืบประจำกลุ่มครับเป็นตัวละครที่สำคัญที่สุดในเรื่องแนวๆนี้แล้วแหละจริงไหมเอาล่ะมาที่คนต่อมาเถอะนะครับถึงจะดูไม่ค่อยเป็นนักสืบแต่ก็สืบเยอะมากนะครับมิสกามิโคโตะครับจากเรื่องทัวรุกากาคุโนเรลกันแฟ้มลับคดีวิทยาศาสตร์คือเรื่องดีด้วยนะครับก็หลังๆที่ใส่มาบ่อยจะไม่รู้จะบ่อยยังไงแล้วแต่ยังไงมันก็ต้องใส่จริงๆนั่นแหละเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นคดีครับที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งการศึกษาที่มีผู้ใช้พลังจิตอาศัยอยู่มากมายเธอคนนี้เนี่ยนะครับมิสกะเนี่ยก็ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีพวกนี้อยู่เป็นประจำแต่จริงๆแล้วก็ไม่น่าที่เท่าไหร่หรอกนะครับยุ่งเรื่องชาวบ้านไงไม่เหมือนกับคุโรโกะกับอุยฮารุอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะจึงทำงานเป็น judgment เนี่ยมันก็ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยไม่ได้ทำงานครับเออถึงจะบอกว่าไม่มีข้อเกี่ยวข้องก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าคดีส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกี่ยวพันถึงเธอเสมอไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเกิดขึ้นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าไม่เกี่ยวเลยยังไงก็ต้องเข้าไปยุ่งอยู่ดีนั่นแหละนะครับในเมื่อมาเกิดที่เมืองการศึกษาแล้วเนี่ยมันไม่ยุ่งไม่ได้คือสงสัยเหมือนกันนะไม่รู้ว่าไอ้เมืองนี้มันอยู่รอดไปได้ยังไงเกิดเรื่องแทบทุกเดือนดูอย่างภาคทีเนี่ยงานไดฮัสเซเนี่ยเรื่องเยอะมากทั้งในภาคอินเด็กแล้วก็เร็วกันเลยวันนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย